โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี กลุ่มโรงเรียนห้วยราช ยินดีต้อนรับคณะกรรมการมูลนิธิประทีปเด็กไทย หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี กลุ่มโรงเรียนห้วยราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ภูมิใจเสนอ วิถีพุทธที่ภาคเพียร สู่นักเรียนที่ภาคภูมิ
โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี แดนดินถิ่นนี้ต้น
ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี เป็นโรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน ทำการสอนระดับอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามมีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สาม บ้านกระสังพัฒนา หมู่ที่ สี่ บ้านถนน หมู่ที่ เจ็ด บ้านกระสังสามัคคี หมู่ที่ สิบ บ้านตาเมิน และหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านถนนประชาอาสา จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสอง คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางธัญนันท์สกุลตนาถ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายบุญส่งกรุงชาลี มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ท่าน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ลูกกระสังสามัคคี เป็นผู้นำด้านการออมทรัพย์ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง พุทธศาสนสุภาษิต นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี จัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารการศึกษา โดยนางธัญนันท์สกุลตนาถ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้จัดการศึกษาให้เป็นไปตามแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง โดยสรุปคือ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง พัฒนาสถานศึกษาให้มีระบบความปลอดภัยแก่ผู้เรียน สาม พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถเป็นเลิศทางวิชาการเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในทุกระดับชั้น สี่ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรและคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนามุ่งสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สถานศึกษาต้นแบบพอเพียง บ้านกระสังพัฒนาบ้านตาเมือง
สภาพการจัดชั้นเรียนในระดับประถมวัย การจัดสภาพแวดล้อมสำหรับเด็กประถมวัยมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้และได้รับประสบการณ์ตรงจากการอยู่ร่วมกันส่งเสริมความเป็นอิสระการตัดสินใจความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์รู้จักการควบคุมตนเองรวมถึงการค้นพบโดยการเล่นนอกจากนั้นยังมุ่งมั่นให้เด็กมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีมีความสนุกสนานและปลอดภัยการจัดสภาพแวดล้อมสำหรับเด็กปฐมวัยควรมีพื้นที่สำหรับศูนย์การเรียนรู้หรือมุมต่างๆทั้งนี้เด็กเรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวศูนย์การเรียนรู้หรือมุมต่างๆจึงควรเกี่ยวพันกับประสบการณ์ตรงและวัสดุอุปกรณ์ที่หลากหลายมีความสัมพันธ์กับหน่วยการเรียนและเปิดโอกาสให้เด็กทำงานเป็นรายบุคคลและรายกลุ่มอย่างไรก็ตามจากการนิเทศชั้นเรียนของโรงเรียนบ้านกระสังสามัคคีพบว่ามีปัญหาบางประการที่ทำให้การจัดสภาพแวดล้อมไม่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายและหลักการเรียนรู้ของเด็กประถมวัยที่พอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง อาคารเรียนใช้ร่วมกันกับนักเรียนระดับประถมศึกษาไม่เป็นเอกเทศ สอง ห้องเรียนมีขนาดเล็กไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนสถานที่คับแคบไม่สามารถจัดมุมประสบการณ์ในห้องเรียนได้สาม พื้นที่ใช้สอยภายในห้องเรียนมีน้อยไม่สามารถจัดมุมกิจกรรมหรือมุมประสบการณ์ต่างๆได้ สี่ ไม่มีลานหรือสนามเด็กเล่นที่เพียงพอ ห้า วัสดุอุปกรณ์ภายในห้องเรียนเก่าชำรุดเช่นชั้นวางของเครื่องเล่นตามมุมต่างๆจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้นโรงเรียนบ้านกระสังสามัคคีมีแนวทางในการที่จะสร้างอาคารเรียนอนุบาลให้เป็นเอกเทศเพื่อจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนให้ได้มากที่สุดโดยจะจัดหาทุนทรัพย์มาต่อเติมอาคารที่มีโครงสร้างเดิมแล้วบางส่วนแต่ประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดในช่วงสามปีที่ผ่านมาทำให้โครงการดังกล่าวไม่ประสบผลสำเร็จ อย่างไรก็ตาม โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนตามวิสัยทัศน์ และมีโครงการที่นำมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง คือโรงเรียนวิถีพุทธ จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้นำพานักเรียนปฏิบัติกิจกรรมดังกล่าว ดังนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคี ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมุ่งพัฒนาความรู้คู่คุณธรรม การปฏิบัติตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม พร้อมส่งเสริมบุคลากรภายในโรงเรียนทุกท่าน ได้ปฏิบัติตามแนวพระราชดำริ มุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรม คารวธรรม มีสมาธิ สติปัญญา มีทักษะในการประกอบอาชีพ มีการดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ปฏิบัติในสิ่งที่ดี มีสุขภาพและพลานามัยที่สมบูรณ์ ภายใต้กิจกรรมโครงการวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า กิจกรรม อาทิเช่น ส่งเสริมให้นักเรียนแสดงความเคารพครูเวรประจำวันหน้าโรงเรียน ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีมารยาทในการรับประทานอาหาร ทิ้งขยะลงถัง ลุกนั่งให้เป็นระเบียบเดินแถวเข้าห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดเก็บรองเท้าและของใช้ส่วนตัวให้เป็นระเบียบและสัดส่วน ไม่ส่งเสียงดัง พูดจาสุภาพ สวดมนต์แปลทุกวันศุกร์ แสดงความเคารพบิดา มารดา ครู พระสงฆ์ และบุคลากรอื่นได้อย่างเหมาะสม มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จากกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมการสวดมนต์แปลในทุกวันพระ การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะในทุกวันศุกร์ และการนั่งสมาธิของครูและนักเรียนเป็นประจำเรื่อยมา ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีความซาบซึ้งในการสวดมนต์หมู่ที่ดี ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีน่าภาคภูมิใจ และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ จนนำมาซึ่งวิถีพุทธที่ภาคเพียรสู่นักเรียนที่ภาคภูมิดังนี้ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเล่าเรื่องภาษาอังกฤษ สตอรี่ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขตสอง สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสูตรคูณเร็ว ระดับมัธยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สาม ได้รับโล่รางวัล การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะทีมประถมชายจากกระทรวงวัฒนธรรม สี่ ได้รับโล่รางวัลการผลิตสื่อประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องวัดดีศรีชุมชน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ และ ห้า ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษาบ้านวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลที่ได้ทั้งหมดนำชื่อเสียงและเกียรติยศมาสู่โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคีสร้างคุณาประโยชน์คุณาประการทางด้านการศึกษาชั่วลูกชั่วหลานในภายภาคหน้าสืบไปสวัสดีครับ
ถิ่นไทย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมใส่ใจ ให้โรงเรียนบ้านกระสังสามัคคีก้าวไกลวัฒนา